วันนี้นะคะเราจะพามาชมสวนดาดฟ้าของพี่พงษ์กัน พันธุ์ที่นี่อ่ะพี่พงษ์อ่ะเขาจะปลูกมากพิเศษคือ Lophophora นะ แล้วก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลย เดี๋ยวจะ close up ให้ดู แต่ว่าวันนี้สิ่งที่เราจะมาเรียนรู้จากพี่พงษ์ก็คือ การปลูกลงกระถางนะคะ ว่าปลูกยังไงให้กระบองเพชรสวยแบบของพี่พงษ์ต้นนี้นะคะแพงที่สุดในบ้านนะตอนนี้คือราคาอยู่ที่หลักแสน
คือหลักแสนเท่าไหร่
ดูดิคือเต้ามันจะใหญ่มากเลยอ่ะ เป็นโลโฟ PCI นะคะ นี่มีฝักด้วย เห็นฝักไหมข้างในก็จะเป็นเมล็ดมากมาย เอาไปเพาะได้เป็นสิบสิบต้น ถ้าขึ้นวงเล็บ มาเลยเรามาดูวิธีการปลูกกัน ว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง พี่พงษ์เราต้องใช้อะไรบ้างนี่คืออะไรบ้างคะ
อันนี้คือหินภูเขาไฟเบอร์02ครับเอาไว้รองต้น ส่วนนี้คือดินที่ผมผสมไปแล้ว ดินถ้าจะใช้ให้ดีโลโฟอ่ะควรจะเป็นลักษณะแบบพอเอาขึ้นมากำแล้วต้องกระจายออก แสดงว่าดินอ่ะมันร่วน ไม่ก่อตัวเป็นก้อน อย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้ครับ
เพราะว่ามันไม่อมน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ลองเอาไว้โรยด้านหน้าเพื่อไม่ให้หินบาดต้นนะครับ ส่วนนี้คือกระถาง เวลาเราเลือกกระถางเราก็เลือกกระถางที่มันเหมาะสมกับต้นนะครับ แล้วก็ แท็ก แล้วก็ดินสอเอาไว้เขียน ว่าชื่อสายพันธุ์อะไรแล้วก็ลงวันที่เท่าไหร่ จะง่ายต่อการเปลี่ยนดินครั้งต่อไป
แล้วปกติแล้วมันอายุเท่าไหร่มันถึงจะเปลี่ยนได้เดี๋ยวคนสงสัยว่าแบบเฮ้ยอายุโลโฟต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะเปลี่ยนกระถางได้ต้องอ้วนเท่ากระถางไหมหรือยังไง
โดยปกติผมอาจจะเปลี่ยนประมาณ6ทุก6เดือนถึง1ปีนะครับถ้าไปเปลี่ยนประมาณนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกระถางกันเลยมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าพี่พงษ์เนี่ยเขาจะปลูกยังไงวิธีการปลูกที่ถูกต้องนะคะ
วันนี้แดดร้อนมากอ่ะ
มันเป็นยังไง
เอาเรื่องเลย
วิธีการปลูกที่ถูกต้องนะคะ เรามาเริ่มกันเลย อ่ะ
เราเลือกกระถางที่เหมาะสมก่อน เราก็ลองวางตำแหน่งดูว่ามันเหมาะสมกระถางใบนี้ไหม อ่ะโอเคเหมาะสมนะก็
เริ่มเลย
เราก็ใส่หินภูเขาไฟก่อน
มา มันมีขั้นตอนของมันนะเนี่ย
ใส่ประมาณนี้
ประมาณนี้
แล้วก็ใส่ดินที่ผสมแล้ว
ประมาณไหนอะใส่ไปประมาณไหนพี่
ใส่ประมาณนึงแล้วก็ลองเอาต้นมาลองเทียบดู อ่ะประมาณนี้เราก็โรยขอบๆไป เราก็วางให้ตำแหน่งให้มันอยู่ตรงกลาง
เหมือนปลูกต้นไม้ทั่วไปอะ ตกแต่งเล็กน้อยตกแต่งคอ
แล้วก็โรยหน้าด้วยดินญี่ปุ่น ทำไม่ดีเลย ปกติ อ่ะเสร็จแล้วแล้วเราก็มาเขียนว่ามันชื่อสายพันธุ์อะไร
อันนี้ก็คือโรโฟ
PCI
PCI เราก็จะเขียนโรโฟ PCI นะคะแบบนี้
อ่ะแล้วเขียนวันนี้อ่ะ
ไหนดูสิ
ก็เขียน
อ๋อเนี่ยพี่เขาก็จะเขียน PC แล้วอะไรวันที่วันนี้ที่ลงกระถาง
อ่ะ แล้วก็วันที่ใช่แค่นี้ แล้วเราก็พาไปหลบแดดก่อนยังไม่ต้องรดน้ำประมาณ3 วัน
ห้ามโดนน้ำหลบแดด3วันเองมาด้วยนี่ close up นิดนึงมีของตัวเองมาด้วยนะ2ต้นเอามาปลูกที่นี่เลย อี แล้วก็ต้นนี้เพิ่งได้มาจากพี่พงษ์นี่แหละก็เลยพกมาด้วยเลยยังไม่ได้ปลูกพี่พงษ์บอกว่าต้องตัดรากเพิ่มต้องมาสอนวิธีการตัดรากนะ ตัดยังไงคะก็ตัดแค่ตรงนี้อ่ะ
มาตัดให้เลย
พี่พงษ์บอกว่าเดี๋ยวจะสอนวิธีการตัดราก
โดยปกติตัดรากอะผมจะตัดตัวรากฝอยออกทั้งหมดเลย
ก็คือตัดรากฝอยทั้งหมด
ใช่ จบแค่นี้เอง แผลไม่ใหญ่อย่างนี้สามารถลงกระถางได้เลยไม่ให้โดนน้ำ
เจ๋ง
แต่ถ้าเกิดว่าแผลใหญ่เราควรจะต้องพักก่อน เพราะว่าไม่ให้แผลมันโดนน้ำ
พักก่อน
โอเค
เราจะมาทำเองแบบที่พี่พงษ์สอนกันนะคะเราก็จะใส่ หินภูเขาไฟ ประมาณนี้รองก้นเศษ1/4เนาะประมาณนี้หลังจากนั้นใส่ดินที่พี่พงษ์เนี่ยผสมไว้แล้ว มันจะมีความร่วนนิดนึงอ่ะประมาณนี้แล้วก็ลองเอาต้น ที่เรามีอยู่นะคะก็คืออันนี้ต้นของเราเอง ได้มาจากบ้านพี่พงษ์นี่แหละ จับไว้แบบนี้แล้วก็ ใส่ดินลงไปเลยจ้ะแม่ ใช่ไหมพี่พงษ์
หินด้วย
นี่ไงหิน พี่พงษ์บอกว่าหินด้วยจับหน้าไว้ก่อน
พอยังพอ
เยอะไปปะเยอะเยอะละเริ่มยักชักเยอะละ
พอ
ก็คอนิดหน่อย
พอให้ดินลงไปให้มันเท่าๆกัน
ใช่ให้ดีโดดลงไปเท่าๆกัน
แล้วก็ใส่โรย
อ่ะทีนี้ก็ใส่ ดินญี่ปุ่นโรยหน้า เพื่อไม่ให้ หินเนี่ยมันบาดต้นใช่ปะ
ใช่แล้วก็ เพื่อความสวยงามแล้วก็ถ้าดินญี่ปุ่นคุณสมบัติคือมันเปียกน้ำถ้ามันชื้นอยู่มันจะสีเข้ม
สวยงามจริง ใช่มันก็จะเห็นได้ชัดว่าอ๋อต้นไม้นี้คือรดน้ำแล้วมันยังชื้นอยู่หรือเปล่าอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
คุณสมบัติเยอะกรุบกรับ พอไหวเนาะ
ได้ไหมไม่ได้ก็ทำจนกว่าจะพอกแบบนั้น
เฮ้ยคือนางแบบโหดเนาะ อ่ะหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วพี่พงศ์ก็บอกอีกว่าเราควรเขียนแท็กแบบนี้ค่ะ อย่างนี้คือโลโฟฟีซีใช่ป่ะเราก็จะเขียนไปเอาใครเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วแต่ถนัดแต่อย่างเงี้ยเราได้มาจากพี่พงศ์วันนั้นเราไป F ไว้ เราก็จะเขียนอย่างนี้ ว่าได้มาจากไหนเอาได้มาจากพี่พงศ์โอเควันนี้วันที่24เราก็ใส่ไปเลยจ้ะ24เดือน8ปี62จะบอก62 63พอได้แท็กแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็ปักลงไปเลย ปักแบบนี้นี่ อย่างนี้คือเสร็จแล้วนี่ค่ะเรามาดู professional ทำนะคะ เสร็จก็จะเป็นแบบนี้ professional ในการทำนะคะ นี่ไวมากเลย เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้จ้า ที่ตรงนี้นะเพราะว่าเฮ้ยแบบนี้สวยมากเลยอะแพงป่ะคะพี่พงษ์แบบเนี้ยพี่พงษ์ซื้อมา
ก็ราคาค่อนข้างสูงครับสมัยก่อน
สมัยก่อนค่อนข้างสูง
ใช่เมื่อประมาณ2-3 ปีที่แล้วก็ราคาค่อนข้างสูง
อ๋อแสดงว่าพี่พงษ์ซื้อมาตั้งแต่จะเป็นจิ๋วๆอยู่
ใช่ครับ
ไซส์ประมาณไหนได้อะ
น่าจะประมาณนี้
ประมาณไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ตอนซื้อมา
6,500
6,500 คือไม่ใช่ต้นนี้นะหมายถึงพวกนี้ 6,500 ในไซส์นี้ตอนนี้ก็ไปคิดราคากันเราเองว่าต้นใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงเนาะ ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยยิ่งแพง
แล้วแต่ลายด้วยถ้าเกิดว่าลายกระจายก็จะแพงแต่ถ้าเกิดลายแบบ ฝั่งเดียวอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยแพง
เย่ดีใจมากเลยพี่พงษ์บอกว่าจะรื้อกระถางสอนวิธีการลงกระถางแบบ เล็มรากแล้วก็ลงกระถางใหม่นะคะสำหรับต้นที่เขาปลูกไว้แล้วสำหรับคนที่ปลูกไว้6 เดือนหรือปีหนึ่งหรือว่าต้นที่มันอ้วนแบบว่าเกินกระถางแล้วอะไรเงี้ยต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนี่คือต้นที่เรากำลังจะเปลี่ยนกระถางให้นาง มาเลย
จริงพูดถึงตรงนี้ก็ยังไม่ได้เหมาะนะ
กระถางก็คือไซส์ใหญ่ขึ้นถูกปะ
กระถางเท่าเดิมเพราะว่ามันก็
นิดนึง แล้วเหตุผลที่เปลี่ยนเพราะ
หืม
เหตุผลที่เปลี่ยนกระถางเพราะ
กระถางมันไม่เหมือนกัน <laughs> ก็เลยจะเปลี่ยนให้เหมือนกัน
อ๋อเหตุผลมีแค่นั้นอ่ะแล้วถ้าคนถ้าอยากจะเปลี่ยนก็คือเหตุผลเดิมเหรอคือ6 เดือนเปลี่ยนทีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ตามหลักการครับหรือว่าต้นไม้เริ่มมีปัญหาอะไรเงี้ยรากไม่เดินหรือว่าอะไรเราต้อง
อ๋อ
รื้อมาดูแล้วแต่ว่าท้ายสุดเราต้อง วิเคราะห์ก่อนว่า
อื ม
มันไม่เดินเพราะ อะไร
close up ไป close up ไป โหรากอ้วนมากเลยอ่ะกรุบกรับกรุบกรับค่ะเราจะมาดูวิธีการตัดรากกัน
ตัดรากถอนโคน
แนะนำหน่อยวิธีการตัดรากคือ
เออโดยปกติผมตัดรากเกือบหมดอะ
ตัดรากอะไรนะ
ตัดรากเกือบหมดเลยรากฝอยรากอะไรเงี้ยจะตัด
ตัดหมดเลยเหตุผลที่ตัดหมดเลยเพราะว่า
เพราะว่ารากฝอยมันพอเราทิ้งไว้สักระยะก็จะไม่มีประโยชน์แล้วมันไม่เดินต่อแล้ว มันก็ต้องสร้างรากมาใหม่ใช่ใช่ใช่
ก็เลยต้องตัดหมดเลย แล้วถ้าเกิดคนถามว่าเอ้ยไปตัดโดนรากใหญ่นิดหน่อยเป็นไรไหม
เออถามไม่เป็นไรเลยนะเอาจริงๆตัดรากเนี่ยเดี๋ยวรากมันก็ขึ้นมาใหม่ก็เหมือนการล่อรากอ่ะ รอรากเกิดขึ้นมาเองได้เลย
แล้ว อย่างนี้คือตัดเสร็จปุ๊บปลูกได้เลยป่ะหรือต้องผึ่งต้องอะไรป่ะคะ
เออโดยปกติผมไม่ปลูกเลยอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดตัดเยอะอ่ะจะไม่ปลูกเลยยกเว้นเราตัดรากฝอยอย่างเดียวถ้าตัดแค่เล็มๆอ่ะโอเคนะเราลงได้
อย่างวันนี้เราตัดแค่รากฝอยใช่ไหม
ไม่เราตัดหมดเลย
อย่างนี้ก็คือจะยังไม่ปลูก
ถูกต้องเราไม่ปลูก
ก็จะผึ่งไว้ก่อน เพราะว่านางบอกว่าต้องผึ่งไว้กี่วันคะ
อืจริงๆแล้ว2-3 วันก็ได้นะ
2-3 วันก็ได้เพราะว่านางตัดหมดเลย อย่างนี้ถ้าเกิดตัดหมดเลยนะคะเราก็จะทิ้งไว้2-3 วันแต่อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะปลูกเลยใช่ปะ
เดี๋ยวปลูกเลยก็ได้
น้องอ้วน สวยนะเนี่ย
ผลฟูเลยอ่ะ
ที่เหลือต้นนี้ดีนะ
เสนอขายเลยดีกว่า
นี่ค่ะน้องอ้วนนะคะ
ตัดไม่ดีกว่า ตัดให้หมด ต้นนี้รากมัน พัน ตัดเหลือแค่นี้ก็พอ
เยี่ยมอันนี้ก็คือทิ้งไว้3 วัน2-3 วันตัดให้ได้ประมาณแค่นี้
ครับโดยประมาณจริงๆหลักการก็คือไม่ให้มันเป็นแผลมันแห้งแค่นั้นแหละแผลให้แผลมันแห้ง
ต้นนี้สวย กลมจุง
เอามา
เขาจะแบบตั้งใจทำมากแล้วก็เร็วมากด้วย
ไปตัดต่อไหม อุปกรณ์แลดูไม่พร้อม
สวยเลยอ่ะพอใส่ดินญี่ปุ่นปุ๊บคือสวยเลยอ่ะเพราะสีมันสวยอยู่แล้วด้วยเนาะ
อืม
เนื่องด้วยวันนี้มาที่สวน cactus ของพี่พงษ์นะคะ ถ้าเกิดใครดูในเพจก็คือพงพง cactus นั่นเอง พี่พงษ์แนะนำว่าให้มีลมถ่ายเทอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เป็นโรงแบบปิดนางบอกว่านี่คือเคล็ดลับก็คือ ต้นไม้ โลโฟและกระบองเพชรต่างๆของพี่พงษ์เนี่ยสวยเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นโรงปิดเราก็ไปดูกันดีกว่าว่าผสมเกสรเป็นยังไงผสมต้นนี้กันนะคะ นี่เอาเกสรมาใส่ตรงกลางนี้เอง นี่เห็นไหมเหลืองๆก็คือเอาเกสรด้านนอกคือเป็นเกสรตัวผู้ปะ
ใช่
ก็มาใส่ตรงกลางเป็นเกสรตัวเมีย วิลเลียมอาจจะติดถ้าทำแบบนี้ใช่ไหมคะพี่พงษ์เพราะว่าเป็นวิลเลียม
ใช่ครับ